บังลมต่ำกว่าโนวิดออกไปแล้ว บังลมต่ำกว่าโนวิดครับรหัสรุ่นที่ สามสิบ ห้านะครับสามสิบห้า
ครับแข่งครับคอนโดมิเนียมครับสองสี่สามแต่เขาเราเป็นห่วงครับหนึ่งสี่สองออยประเดชครับท้ายหัวหมู สองสี่สองครับเสียโตครับ ได้ระดับสั่งการครับลูกชาวสวนเก้าสามหกศิวัฒน์พลอยงามครับของแปดเลี้ยวใกล้ผู้ใหญ่ม่วง รวมทั้งครับสามสิบเอ็ดซุปเปอร์เกินครับเสียดมไร่อ้อย แปดสิบเอ็ดแหลมจักรพงศ์หนึ่งหนึ่งหกอ้ำคณิสรกับสังหัดครับเก้าเจ็ดทศพลไหมทองครับวัยรุ่นเนินจอง เก้าสิบเจ็ดขึ้นมา แม่ไฟทอร์นาโด ตามด้วยเสียโตครับ โตมาที่สองธีรวัฒน์พลอยงามครับ โตระดับสั่งการครับ
สนามที่สองด้วยได้แล้วในสนามลุงไก่วิ่งกันฝุ่นตลบเลยอะไรไม่รู้ชาวบ้านลุงไก่วิ่งฝุ่นตลบไปโน่น เดี๋ยวรถน้ำเยอะๆหน่อยลุงไก่วิ่งกันแต่ละทีฝุ่นตลบเลย ต่อจากรุ่นนี้แอนดูโร ต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า
ยูนิคอร์นครับก็ตามมาด้วย
เอาอีกแล้วจอโทรทัศน์ตะเหี่ยวมันขึ้นว่า sleep ไอ้พายไอ้โคตกไปนอนอีกแล้ว
Sleep timer
ใครจะไป sleep
เออเวลามันได้หมดแล้ว อีกสองรอบสนามครับน้องโตครับ ไหวยังนำอันดับที่หนึ่งครับ น้องโตครับขยับอันดับขึ้นมาที่สองหรือเปล่ายังอยู่ครับยังอยู่อันดับที่สามที่วัดพลอยงามครับ สำนักบอมแปดริ้วนะครับ
หลังจากไปแบงค์ยูนิคอร์นคอยผลิตด้วยหนึ่งสี่สองไอ้ไทยหัวหมูอยู่ไหนมองไปก็เจอแต่แบงค์นั่นนะนำหน้าเข้ามาในยูนิคอร์นนะ ใช่ครับไหม เนี่ยยูนิคอร์นเนี่ย ยูนิคอร์นเนี่ย ไม่น่าจะใช่ยูนิคอร์นเว้ย ไม่น่าจะใช่
ไม่
ใช่ไหม
ไม่
ใช่เหรอ ใช่ นี่เปล่า ใช่เปล่าวะ กล้องจับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด เป็นไฟทอร์นาโดครับ
ตามด้วยเสียเสียโตครับน้องโต
โอ้ สองสี่สองกสิกรขาวสะอาด
ครับ ที่สามแล้ว
เนี่ยผู้นำครับเก้าสิบเจ็ดครับ
อ้าว
ไฟทอร์นาโดเข้าเส้นชัย
อ้าว ธินวัฒน์พลอยงามขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง
โอ้มาไงเนี่ย
โตอันดับที่สาม